ไม่วิ่งแจ้งด้วยครับ
เดี๋ยวคลิปนี้มาดูคู่นี้กันครับช่างรามนะ
ให้เป็นพลีชีพรายงานด้วยครับ
หัวการ์ตูนช่างรามแล้วก็ เอ่อร้อยสามสิบหนุ่ยดีเซลครับ
อ่า เอกเอนี่บอกพร้อมนะครับเหมือนเซเว่นเลยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืม
เอกบียังไงรายงานด้วยฮะ วิ่งครับ เอกบีตัดสินใจบอกว่า วิ่งครับแต่ขอวิ่งปีหน้าเอาปีนี้นะครับ โอ้ยหัวใจแข็งจริงๆที่จะบอกว่า
ช่างรามขับเองเลยฮะ
นับภาษาอะไรเฟืองท้ายแตกน้ำจะแตกทุกวันยังไม่กลัวครับ
โอ้ดูเสียง
มาแล้วต้องวิ่งให้มันครับคู่จริงที่หนึ่ง แพ้ชนะมันอยู่ที่ศักดิ์ศรี
โอ้โห เครื่องกันล้น
ศักดิ์ศรีไม่อะไรศักดิ์น้ำมันมองไม่เห็นครับ หกสูบนะครับ
อืม
ส่วนใครเอาสี่สูบมาแบกก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับ
นี่
สี่สูบนี่คือสองวาล์วเพชรนะครับ
หน้านิ่มนะครับ
หกสูบนะครับ หกสูบห้าสูบหกสูบนะครับหกล้อดำนะครับ
โอ้ยติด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 
สมัครตัวเลยนะครับทำพื้นเรียบนะครับ
โอ้ย
พื้นเรียบนะครับสมัครตัวเลยนะครับ
ติดร้อยแล้วมั้งเนี่ย เชือกฝั่งท้ายมั้งเนี่ย
เดี๋ยวตรงกับแบ็คเก็ตนะครับเป็นพื้นเรียบต่อเลยนะครับ
ตอนเลี้ยวนี่ล้อฝืนเลยครับ เลี้ยวเอ่อเลี้ยวซ้ายนี่ล้อหลังซ้ายนะ ฝืนๆอยู่ครับ ปกติถ้าเกิดว่าไม่ใช่ติดเนี่ยมันจะแบบ มันจะให้ตัวได้นะครับ ตอนเลี้ยวเนี่ย อืมเสียงเสียง ซุ่มเสียง อืมโคตรแรงครับ body เล็กนะแต่ว่าเครื่องใหญ่ โอ้โหฟังเสียงดู อือหือ
เอาละครับสำหรับคู่ชิงอันดับที่หนึ่ง
โอ้โห เสียงหอบ
ดูกันครับ
ช่างหนุ่ยช่างหนุ่ยร้อยสามสิบ อุ้ย ฝาดำนี่เอากลับอย่างนี้เลยครับ อืมกลับด้านอย่างนี้เลยกลับหัวเลย ง่ายดีไม่ต้องถอดนะ ท่อหน้าเพลา
เอาละครับ งานนี้ต้องมีพลีชีพกันนะครับ อู่ช่างแบงค์ครับแท็กซี่ครับรถดำโพน้อยครับ
รุ่นนี้มีเงินรางวัลนะครับ
เอครับทางครับ
อันดับที่หนึ่งนะครับ โอ้โห แบ็คเก็ตครับเตรียมรถมาเลยครับแบ็คเก็ต แบ็คเก็ตเตรียมรถมาเลยครับแบ็คเก็ต แบ็คเก็ตนะครับ
ช่างรามว่ะ ช่างราม ช่างรามสิบเจ็ด หนึ่ง
แบ็คเก็ตครับมาเลยครับ
โอ้
รถอะไรก็วิ่งได้นะครับ